ตัวนี้เป็นโอเมก้านะคะ รุ่น Seamaster หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง โมเดล ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ขนาดหน้าปัดรวมเม็ดมะยม สามสิบสามจุดห้า มิล เรือนนี้เป็น สาม เข็มระบบถ่าน หน้าปัดด้านในจะเป็นสีทองค่ะ มีวันที่เป็นกรอบสีทองนะคะ ตัวหลักจะได้เป็นหลักจุดพรายน้ำ ตัวเรือนจะเป็นสแตนเลสแบบด้านค่ะ ตัวขอบจะเป็นทองแท้ สิบแปด เค นะคะ เม็ดมะยมจะมีปั๊มเป็นตาโลโก้ไว้ ส่วนตัวสายจะเป็นสายด้านนะคะ ตัวล็อกด้านหลังใช้งานสะดวกค่ะ จะเป็นตัวบีบนะ มีปั๊มเป็นตาโลโก้ไว้พร้อมแถบทอง สิบแปด เค ค่ะ สินค้ามีรับประกันให้ หก เดือน เปลี่ยนถ่านฟรีตลอดชีพตลอดอายุการใช้งาน สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ใน palmmowatch วันละเรือน ขอบคุณค่ะ